เป็นพระนางเหรอเจ้าหลกอ่ะนะคะเข้ามากันเร็วๆนะคะกดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะคะขอบคุณค่ะลูก
ฮัลโหลค่ะ
นะคะสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะโรยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หน่อยละหายกันไปในมดจากกูก็แช่มั่งทีเพจวีน
ก็เบอร์แม่บล็อกไม่ล่ะ พี่ลี่ฮะ
ไหนนะ
ไม่พี่ลี่เบอร์พี่ลี่บล็อกเพจวีน
เพราะฉะนั้น
<laughs> นะ
ช่วยเตือนกันหน่อยสิ
นี่
แก้หน่อยสิ
แฟนคลับดูตาบล็อกเพจวีนค่ะแม่บล็อกนานแล้วยังเพจวีนเอาดีๆ
นานแล้ว ไว้สากกับเจ้าใหญ่อีสัตว์
ไม่แม่
กูอ่ะนะคะน้องเฟิร์น28อีสัตว์นะ
เดี๋ยวแม่ต้องเข้าไปที่ Facebook เสร็จปึ้งคือนางอ่ะพี่หญิงลีเป็นคนที่บล็อกเป็นแต่ว่าปลดบล็อกไม่เป็น
จับผมเก่งสวัสดีค่ะลุงลีไม่มีค่ะนะคะมึงจำไว้ค่ะกู28กูจะไปเลือกตั้งอยู่กับพวกตอรือนี้ นะคะ
ไหนว่าวีน
บางชาติ ลุงลีวันนี้
เธอทำเป็นภาษาอังกฤษที่ฉันใช้ไม่เป็นโทรศัพท์เธอ
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
แล้วบอกว่าไอ้สื่อไอโฟนมั่งเป็นถึงดารา
อ๋อให้มึงพอค่ะอีเวนนะคะนี่ภาษาอังกฤษเอาไป ฮัลโหลกูเลยเจ็บหัวกับอีพวกดาราอีพวกดาราชั้นหนึ่ง
อ๋อ ลืมไปว่าต้องไปที่การตั้งค่าก่อน
9 นิ้วไม่มีค่ะนะคะสำหรับน้องเฟิร์นเหรอ
แม่
นะคะลึก6 นิ้ว
เพจวีนน่ะเดี๋ยวค่อยปลดเดี๋ยวที่ค่อยปลดบล็อกให้ตอนที่เราไลฟ์สดเสร็จ
โอเค
แม่บล็อกเพจวีนนานแล้วยัง
โอ้ยกูว่านานแล้วนะ
ประมาณ2 ปีได้ไหม
3 ปีได้แล้ว
อุ้ยเธอคิดดูสินางบล็อกนะเพจวีนเนี่ยนางบล็อกแฟนคลับ
นะคะ 117 คนสวัสดีค่ะ
แม่เดี๋ยวทิพถามก่อน
มึงถามไม่รู้กี่รอบแล้วปากเป็นอีสัตว์ไกลๆเลยเอาไปหนักนู้
บอกไม่ได้วะ
แตกเลยได้เข้าไปหลักนู่นแล้วนู้
อะไร พี่ลีและพี่ลีบล็อกเพจวินทำไมเอาดีๆบล็อกทำไม
เสียดูมึงไง อีสัตว์ลงแต่ความช่วยลงแต่ความสะทุนร่วมกับอีจอก
โอเค ร่วมกับใครนะ
อีจอกไง
นางบล็อกจอกจอกด้วยไปก็ ขนาดเพจวินนางยังบล็อก3 ปีแล้วไม่ปลดหรอกไม่ปลดค่ะ
ใช่ แล้ว จอกจอกกูก็ไม่ปลดจ้ะ
เพจวินกูก็ไม่ปลดค่ะเดี๋ยวกูโพสต์ด่าคืนนี้
ถ้ากูโพสต์ด่ากูก็นี่ใครก็บันลอมเลยค่ะนะคะ
บอกเบอร์เข้าไปบอกเบอร์เข้าไปเร็วๆ
นี่แม่หรือพ่ออีสัตว์ตัวแม่ตัวมัมตัวเกิดมึงจ้า อ่ะใครอยากจะโฟนอินวันนี้นะคะ เบอร์ 062-208-3741 ค่ะ นะคะวันนี้โทรมาได้เลยนะคะแต่ถ้าว่าโทรหลังจากนี้กูบล็อกค่ะ นะคะ กูบอกต่อแล้วนะคะถ้าโทรไปปั่นโทรไปป่วนเป็นจีปั่นจีป่วนนะกูบล็อกจ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะ ใครอยากจะโฟนอินปรึกษาเรื่องอะไรนะคะวันนี้
แป๊บนึง ใจโหง
กูไม่ได้แคบมึงเลย มึงอะแคบก็ตา ทำของอนุกดแชร์ไป
อ้าย แม่ง แม่งอะไรล่ะ
ให้เลย ให้เลย กูละปวดหัวกับกระเทย
แม่ฝากบอก FC กดแชร์บ้าง
กดแชร์ไปบ้างค่ะทุกคน แชร์ไปบ้าง กดไลค์ไปบ้าง
ศูนย์อะไรนะ
062
062
208 3741 อ่ะ กดค่ะ
3741
เออ กดกันเลยกระเทยเออ
ตายโหงเนี่ย เลขข้างหลังนี่คือเลขอัปมงคลสุดๆ เลยนะ
กูบอกว่านะคะ มึงอัปมงคล แต่ของกูอะเป็นมงคล
อะไร ค่ะ แม่ แม่ บอกใหม่ บอกใหม่
062
แล้วก็
208
แล้วก็
3741 นะคะ
ไม่ แต่รู้สึกว่าเบอร์นี้เธอใช้มานานแล้วนะพี่ลี่
ใช่ ใช้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มาแล้วค่ะ
ตรงไหนเนี่ยเหรอ คอมเมนต์เบลอไม่ขึ้นขึ้นมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
โทรจากไหนคะ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อมตะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะลูกค้าแฟนคลับ
มันแป๊บหนึ่งเหี้ยอะไรไหนสัตว์
แม่คุยได้ยัง หนูจะปรึกษาเรื่องบ้องหลา
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
คุยได้แล้วค่ะ มันก็อย่างแค่นั้นแหละ อ่ะ คุยมา
สวัสดีค่ะแม่ หนูโทรจากเมืองหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างเมืองหาดใหญ่
ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ หนูจะมาโทรมาปรึกษาเรื่องงูบ้องหลาค่ะ
อ๋อ โทรปรึกษาเรื่องงูบ้องหลาว่าไงคะ ต้องไปปรึกษากับบางยาไหมคะ
จะปรึกษางูบ้องหลา แม่เขาเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนแล้วคะ
ของฉันเหรอ พอดีว่าเธอ ของฉันน่ะเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เกิด เลยไม่รู้ว่าเขาเอาไปทิ้งตรงไหน
เหมือนเสียงแม่เหมือนตะโพเบอร์
ตะโพผือราวล่ะ กูก็พ่อๆ กันแหละกับมึงนั่น แต่ว่าพอดีว่าของกูนั่นบองหลานั่นไม่มี พอกูเป็นหญิงแท้มาแต่เกิด
หญิงแท้เปรตไรมีขี้เปียก
ของมึงเหรอ ของมึงเหรอคะ ไหนขี้เปียกมึง มานี่
พี่หญิงลี
มา มาดูสิ มา กูจะดูขี้เปียกมึงอีสัตว์ อะไรนะ
วัวแล่นแสนดีไม่มีเหม็นนะคะ
อ๋อ ไม่ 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 วัวแล่นวัวได้ไม่รู้จัก พอดีว่าเราเป็นเด็กที่ว่าไม่เที่ยวอัน ก็เลยแบบไม่รู้จัก
มูสุบูเย่
สัตว์เอ้ย มูสุบูเย่เนี่ย ดอกมูสุค่ะ
บูเย่มีขี้เปียก
บูเย่ เอาลาวเนี่ย มีขี้เปียกว่าดู
เอาไม่
มาค่ะ ลูกค้า เอา
อ่ะ ต่อสายต่อไป สายต่อไปลูกค้าค่ะ สายต่อไปค่ะ
แป๊บหนึ่ง
นะคะ สายต่อไปค่ะ ถ้าอยากจะฟัง อยากจะปรึกษาเรื่องอะไร วันนี้ก็ให้ปรึกษาครบทุกเรื่อง เออ มาแล้ว นั้น สวัสดีค่ะ
แม่ลีค่ะ
โทรจากไหนคะ
โทรจากเชียงรายเจ้า
โอ้ย เป็นไงบ้าง ประเทศเชียงรายเจ้า
หนาวมากเลยแม่
หนาวมากเลยใช่ไหม
นะคะ หนาวมาก โชคดีมีผัวให้นอนกอดนะคะ ก็เลย
โอ้ หาโดยขนาดฉันยิ่งเทเดี๋ยวก็ยังไม่มีผัวเลย เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยเลยนะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะแม่
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเช่นกันค่ะ สวัสดีปีม้าทอง ก็ขอให้น้องนะคะ จงประสบความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ แล้วก็การงานเจริญรุ่งเรืองจัดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะลูกรัก
เจ้าแม่ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ สายต่อไป
แล้วเบอร์ลำโพงไม่ค่อยดังนะ
ถ้าหูไม่แตกมันก็ดังอยู่นะ นู้นมันได้ยินอยู่นู้น สวัสดีค่ะ
แม่ โทรจากอุตรดิตถ์นะ
นะ
อะไรนะ
ว่าไงนะ
อุตรดิตถ์นะแม่
อ๋อ จากอุตรดิตถ์ สวัสดีค่ะ
แม่ วีนี่ทิพย์ให้หน่อยสิ หมั่นไส้มันมากเลย ดูแล้วหมั่นไส้มาก
ใครนะ
อีทิพย์ อีทิพย์
ออกไปสัก
นั่น เล็กนี่ก็บ้า เริ่มบ้า เออ อย่า
พอดีแล้ว ตำจิตตุ่ม ตำยิกเล็กขี้เปียกอยู่กันเดียวใหญ่จัดเตอร์ ฮัลโหล กูละปวดหัว ว่าเพื่อ
แม่ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนเนี่ย
ปีใหม่ก็อยู่คุ้มนี่แหละ อีทิพย์มันจัดงานที่คุ้มมัน
โอ้
เออ
โอเคแม่ ขอให้สวยๆ รวยๆ นะจ๊ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอให้ปังๆ เช่นกันในปีม้าทอง ก็ขอให้โชคดีมีวาสนา แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเป็นหมื่นล้านจ้า
จ้าแม่
โอเคค่ะ
นู่น อีชาลอตลินลินบอกว่า
โอ๊ย กูไม่ฟังอีชาลอตลินลิน กูฟังนี่
เออ
เฮ้ยเลย แหม อีชาลอตลินลิน เอาอะไรมาชาลอตก่อนอีสัตว์นะ สวัสดีค่ะ
แม่ อีทิพย์มันแกล้งแม่อีกแล้ว มันโพสต์ลงในไลน์ว่าแม่นั่งข้างๆ เหม็นอะไรไม่รู้อับๆ โชยมา
เออ นะคะ กูว่าเหม็นของมึงก่อนไหมนะคะ
โพสต์จริงๆ แม่นะว่าเหม็นขี้เปียกแม่
อ๋อ พอดีว่าขี้เปียกกูไม่มีจ้ะ นะคะ
จัดการมันเลยแม่
กูไม่มีขี้เปียก กูไม่มีขี้รูหีอะไรรูแตกอะไรทั้งสิ้นจ้ะ นะคะ กูมีอย่างเดียวก็คือขี้ดอจ้ะ นะคะ
ขับรถตามหลังแม่ แม่ตัวเล็กละมุนนีมาก
เออ เอาแล้ว เออ นะคะ กูไม่มีอย่างเดียวก็คือ อ๋อ กูมีอย่างเดียวก็คือขี้ดอจ้ะ ขี้เปียกไม่มีนะคะ ขี้แตกไม่มี ขี้หีไม่มีจ้ะ
ขี้วานยังไง
แม่ละมุน
ขี้วานเหรอ ถามแหละมึงค่ะ เออ นะคะ ละมุนนีสุด
ตัวเล็กละมุนนี
เออ เออ ต้องยืนหนึ่งเท่านั้น
แม่งานกฐินหนูต่อหลังแม่ด้วยที่ไปรับข้าวต้มอ่ะ แม่ตัวหอมมาก
ที่ไหนล่ะ
งานกฐินไงแม่
งานกฐินที่ไหน
แล้วแม่ไปหาแตกเลือดมากี่วัดล่ะ
กูไม่ไปหาแตกเลือดอีสัตว์เออ เพราะฉะนั้นนั่นเลยที่กูถามว่างานกฐินเด็ดน้อยจะมึงไม่ต่อคิว
วัดโคกนาวหรือเปล่าแม่
โคกนาว ชัดเด้อ ไปหาแตกเลือดแต่มึงตา กูไม่รู้จักโคกนาว
หาดใหญ่แหละ
รู้จักอย่างเดียวก็คือโคกคุ้ยค่ะ
เออ นี่อะไรไม่รู้ อยู่
เออ ถึง รู้จักอย่างเดียวก็คือโคกควยค่ะ
ซอยข้างๆ อะแม่ ซอยคุณยายสปีดอะ
เออ ซอยคุณยายสปีดก็ไม่เคยไป
แม่มาเที่ยวนะ ช่วงเที่ยงคืนนะ
เออ แบบนี้ดีกว่า ลูกไปเที่ยวก่อนนะคะ ลูกได้มาเมื่อไหร่ แล้วก็ลูกค่อยอัปเดตลงวิดีโอมาให้แม่ดูนะ
โอเคจ้า เดี๋ยวหนูส่งไปทาง SMS เบอร์นี้นะแม่นะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปหาแตกเลือดกับลาวเลย ห้าโคกนาว
ฮัลโหล เดี๋ยวพี่หญิงลีก็ไปหาแตกเลือดถึงยะลา เดี๋ยวแฟนคลับเบอร์วันก่อน
เย่ มึงเนี่ยไปหาแตกเลือดที่ยะลา กูเนี่ยไปทำบุญอีสัตว์เด้อ
วัดละเท่าไหร่อะแม่ วัดละเท่าไหร่
วันละ 50
เห็นวันก่อนบอกว่า 20
ไม่ค่ะ 20 อะกูไม่เคยทำจ้ะ
สาบาน
สาบาน
เออ
ถ้ามีหมาบางตัวไม่แน่
กูว่าตายโหงเปล่าลาตัวเดียว
ของกูไม่ตายโหงเปล่าค่ะ กูเล่นจริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โทรจากไหนคะ
โทรจากหาดใหญ่ครับ
พันผือมังหาดใหญ่ตอนนี้
ฮัลโหล
อ้าว ก็พอบอกว่าพันผือมังหาดใหญ่ตอนนี้
อ๋อ ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ก็ดีขึ้นแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็กลับสู่ภาวะปกติหรือยัง
ก็ค่อยๆ เริ่มฟื้นฟูแล้วครับตอนนี้
แล้ววันนี้จะปรึกษาเรื่องอะไรเหล่าเนี่ย
เขาวางไปแล้วใส่อะ
ก็ดีแล้วแหละ ก็ไม่อยากจะปรึกษา เออ
อ้าว ให้ทุกคนโทรมาปรึกษา แม่รับปรึกษาเรื่องอะไรบ้างอะ
เออ ปรึกษาทุกเรื่อง ก็แล้วแต่ FC เลยค่ะ กูให้โอกาสไปเลยจ้ะ
สวัสดีครับพ่อชาติ ไม่โอนเงินให้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแก่ ว่าไงครับทวด
ทำไมพ่อชาติไม่โอนเงิน
ทำไมล่ะคะทวด ทวดไปขอส่วนบุญจากไหนคะทวด
คิดถึงพ่อชาติจังเลย
คิดถึงทวดจังเลยค่ะ ไม่ทราบว่าทวดอยู่ตรงไหนคะ
อยู่หลังวัดศรีมหาโพธิ์ครับพ่อทวด
อยู่หลังวัดศรีมหาโพธิ์เหรอครับพ่อทวด พอดีว่าทวดนะ ทวดอย่ามาวุ่นวายกับเด็กวัยรุ่นเลยทวดเด้อ นะ ไปแตกเลือดข้าวเลยนอนนะทวดนะ นะ แตกเลือดย้ายตรงเวลาทวดนะ แล้วก็นอนซะ
บอกใคร
บอกมึงไง
<laughs>
นะคะ ไม่มีค่ะ นะคะ ไม่รู้จักพ่อชาตินะคะ ทวดนะคะ ทวดไปหาข้าวแตกเลือดเถอะนะทวดนะ วันเย็นเลยเด็ดทวดเออ วันลงรูแล้ว นะ วันลงรูเลยทวดเออ ไปหาแตกเลือดนะทวดนะ นะ เดี๋ยวค่อยพบกันตอนเช้าทวดเออ
อยากดูดขี้เปียกพ่อชาติ
ทวด พอดีว่ารุ่นทวดนั้นนะคะ โลกไม่ต้องการทวดนะ ไหว้เป็นอนุสาวรีย์กับลูกหลานเลยทวดเด้อ ไปแตกเลือดตา ไปหาข้าวแตกเลือด ไปหายาเบาหวานแตกเลือด ไปหายาความดันแตกเลือดทวดนะ แล้วก็ไม่ต้องเสือกมา
สาธุพ่อลุง
เออ ไปตาทวดเด้อ
พ่อลุงจ๋า
ขนาดเสียงในอุบาทว์เนี่ย โอ้ย ไปตาทวด ไปตา ไปตา กูรับไม่ได้กระเทยเหรอ ไปตา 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 โอ้ ด้วยกูชอบไปโหลดใส่แซ่บเข้าไปยัย นัวเข้าไปยัยแบบนี้นี่ ทวดเด้อ ฝากไปได้ยายกันทวดนะ นะ เพราะว่าฟังเสียงแล้วอะโดยทวดเด้อ นะ ถ้าพอกันกลางคืนนั่น รับหลังล่ะ
ใส่ ทำไมถึงไม่เงียบขึ้นมาอีกล่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากดูนางมโนราบูชายัญครับ
อยากแลนางมโนราบูชายัญ ยังไม่ถึงฤดูกาลค่ะ
ต้องให้พี่หญิงลีครับ รำบูชายัญด้วยนะ
อ๋อ ไม่ได้ค่ะ ต้องหาพระสุทนก่อนค่ะ เพราะจะรำต่อหน้าแม่ผัวนะ ขอปีกขอหางจะต้องมีพระสุทนก่อนค่ะ
อ๋อครับ นึกว่าเป็นแม่หญิงลีนอนอยู่ใน <coughs> เมรุมาศครับ
อยู่ในพระเมรุน่ะ ถ้าว่าหญิงลีจะไปนอนอยู่ในพระเมรุ เพราะฉะนั้น มึงแค่วางไปใส่ล่ะ เวลามึงคบกูได้ แต่เพราะว่ากูคบกลับหลับไม่ได้เลยซัด นะคะ อีเปรตที่กาเอนตัวมาหากูนี่แหละ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่ พอดีว่าหนูอ่ะทุกข์ใจมากเลยตอน
หนูเปรตอะไร หนูแปลงเลย หนูหน้าล่ะนี่นี่
แม่เขาทุกข์ใจหนุนคุย
แม่ หนูอ่ะทุกข์ใจมากเลย แม่อย่าเพิ่งว่าหนูสิ หนูโทรมาปรึกษา
ฮะ โดยกูไม่ได้ว่าที่
เขาโทรมาปรึกษาแม่
แต่กูถามไปก่อนว่าหนูแปลงหรือหนูหน้า
แม่ หนูไม่ใช่ตั้งหนูอะไรเลยแม่
เขาอยากปรึกษา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ใจ
ค่ะหนู
ฟังเขา
ค่ะหนู มึงอะฟังกูค่ะ ไอ้สัตว์
เราต้องเป็นผู้รับฟังที่ดีบ้าง
กูก็ต้องฟังเขาแล้วก็กูก็ตอบเขา ที่เขาบอกว่าหนูอ่ะ กูอยากจะถามก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวต่าง ๆ อ่ะ หนูแปลงหรือหนูนา
หนูอ่ะ เป็นหนูนาก็ได้
อ่ะ หนูนา ว่าไงลูกหนูนา
หนูอ่ะ ทีเนี้ย คือหนูอ่ะมีปัญหา หนูอ่ะตอนเนี้ยกลัวมากเลย อากาศมันร้อนๆ หนาวๆ ใช่ไหมคะ บางวันอากาศร้อน บางวันอากาศหนาว แล้วทีเนี้ยหนูอ่ะเป็นคนอ้วน หนูอ่ะกลัวเส้นเลือดในสมองแตก บางทีอะหนูพูดดังไปแล้วบางทีกลัวเส้นเลือดในสมองแตกมากเลยค่ะแม่
เอ้า
กูก็ไม่รู้ที่อธิบายมึงผือนะ เพราะว่าไม่ใช่หมอเฉพาะทางกะนะคะ ก็ไม่ต้องแรงดังซะแล้ว แต่ว่าพูดได้แล้ว
พูดกลาง
นะคะ กูแรงแบบนี้แหละ
อ่ะ พูดกลางสิ
ไม่ก็มึงฝากพูดไปแต่กลางเนี่ย กูพูดใต้เนี่ย กูสั่นตกใต้ ไม่ กูเล่นใต้
แม่
อะไร
ในฐานะที่แม่เคยไปเรียนพวกเกี่ยวกับสาธารณสุขมา แล้วทีเนี้ย หนูอยากรู้ว่าพวกความดันน่ะ มันมีส่งผลไหมแม่
ความดันส่งผลไหม ที่จะทำให้นะคะ เกิดภาวะเส้นเลือดแตกมันก็มีจ้ะ มีส่วนมาก
แม่แล้วหนูอยากรู้อะว่าความดันเท่าไหร่อะมันถึงจะสูงอะ
ความดันเท่าไหร่เหรอ
ความดันสูง
ความดันเท่าไหร่นะคะความดันเท่าไหร่อ๋ออันนี้ต้องไปถามคุณหมอจ้ะ
ไม่ใช่แม่ ความดันสูงอะถ้าเรามีความดันสูงมันประมาณเท่าไหร่ได้
อีสัตว์กูให้ไปถามหมอ
อ๋อก็สรุปไม่รู้
เออ
ว้าย
นะคะ
โหงแล้ว
กูไม่จะตอบมั่วๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตามหลักตำราน่ะนะคะเราต้องอ่านหนังสือแล้วก็เราต้องจำแต่ตอนนี้อ่ะกูว่างงานกูจำไม่ได้กูไม่อยากให้มีดราม่าอีสัตว์เออ
ไม่ใช่แม่
ถ้ามึงรู้ก็ตอบมันค่ะ แต่ไม่ได้ออกจากปากกู ตอบสิ
ผมยังมีอีกอันนึง
เออถามมา
ความดันแม่เท่าไหร่อ่ะ
ความดันแม่เท่าไหร่ของกู200-200ค่ะ
อะไร
แม่200คือเยอะมากเลยนะ
เออ
ความดันแม่200เลยเหรอ
เออ นะคะ200-200ไปเลยทางล่างทางบนเสมอกันเปียบ
อุ้ยตายแล้วแม่ปกติคนทั่วไปก็อยู่กันเท่าไหร่อ่ะแม่120ไหมไม่เกินมั้ย
ความดันปกติเท่าไหร่ได้คนปกติเลย
ไม่ทราบแต่ของกูการันตีไปเลยให้รวยอีเปรตเด้อมึงหายใจเป็นค่ะโด
แม่อย่ามาขึ้นแรง
เด้ของแม่น่ะ200-200บนรางเท้ากันเปียบเลยแต่นั่นเล่นเมโรดมาได้หรอกเออ
ฮะความดันแม่200เหรอตอนนี้
ไม่แม่แล้วถ้าแม่พูดดังพูดแบบเนี้ยเวลาแม่พาขึ้นน่ะแล้วแม่ไม่น็อกเหรอ
ไม่เบิกกูอยู่ปกติวันนี้
ไม่พอดีกังวลใจกลัวแม่จะเมือง
ไม่ต้องกังวลใจนะคะเสกราเทวีไม่สิ้นเมืองทิพย์ค่ะ
เอาดีๆแม่หนูกลัว
เขาก็กลัวเขาก็ปรึกษาดี
หายเลยเอาดีๆกูก็ตอบดีๆอยู่นี้กลัวมึงอะมากว่า หายเลย
แล้วทีนี้หนูเป็นคนอ้วนใช่ไหม แล้ว
เออตามใจมึงได้มึงจะอ้วนไม่อ้วนก็เหลือของมึงละ
เอาแล้วแม่ด่าหนูทำไมอ่ะ
เออเขาก็ปรึกษาพี่ลี
ไม่กูก็ตอบไปตรงๆเลยว่าเออเรื่องอ้วนไม่อ้วนก็เรื่องของมึงค่ะ
ไม่คือเขาอยากปรึกษา
อ๋อไม่ต้องปรึกษาเนี่ยเพราะว่ากูตอบข้อวินิจฉัยไปแล้ว
ไม่เขาจะปรึกษาอีกเรื่องนึง
อ๋ออีกเรื่องนึงก็กูบอกไปแล้วว่ามึงไม่ต้องมาถามเลยว่ามึงอ้วนถามนั่นอ้วนถามนี่มึงก็ฟังกูค่ะอีสัตว์
แม่ฟังก่อนอันเนี้ยมีอีกอันหนึ่ง
เออเอา
ตอนหนูขึ้นรถเมล์ใช่ไหมแม่ในกรุงเทพอ่ะรถสองแถวอ่ะแม่คนปกติอ่ะมัน8 บาทตลอดสาย
เออ
ทีเนี้ยพอคนอ้วนอ่ะมันเขียนเลยว่าคนอ้วน10 บาท
เออ
กังวลใจมากเลยแม่
<laughs> มึงก็จ่ายไปเลยค่ะ10 บาทเหมือนกูนะตอนนี้กูยอมจ่ายเลยค่ะ10 บาทเพื่อจะนั่งเต็มวัน เออ เลิศ
แม่ แล้วทีเนี้ย เวลาแม่ อย่างสมมุติใช่ไหม เวลาแม่ขึ้นไปแล้วแม่จ่าย 10 บาทใช่ไหม
เออ
แม่กดกริ่งอ่ะ แม่ต้องเอื้อมมือไปข้างบนน่ะ และทีเนี้ยน้องอ่ะเป็นกังวลใจ ถ้าแม่ใส่เสื้อแขนกุดอ่ะ กลัวอ่ะ มันจะมีกลิ่นอุยๆ ออกมาคนข้างๆ อ่ะ
ถ้ากลิ่นอุยๆ นะ ถ้าเราอยู่รู้จักรักษาความสะอาดเนี่ย กูบอกเลยว่าไม่มีค่ะ แต่เพราะว่าถ้าว่ามาเอือดๆ หรือไม่รักษาความสะอาด หรือไม่ขยันอาบน้ำ อันนี้กูตอบไม่ได้ค่ะ เพราะมันไม่ใช่ชีวิตจริงของกูค่ะ
ไม่แม่ แล้วของแม่
อ๋อ ไม่ค่ะ กูตอบตรงๆ ค่ะ ไม่ กูไม่ตอบแล้วค่ะ กูก็ตอบของกูยืนยันไปแล้วค่ะ ว่ากูไม่มีพฤติกรรมแบบนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เขาว่ากูค่ะ เมื่อกี้ อีสัตว์ โง่ มึงอะไม่ได้ว่า มึงว่าไม่ได้ว่าไง บอกกูว่า แม่ ถ้าแม่เอื้อมมือไปกดกริ่งล่ะ เออ ถ้ามีกลิ่นตุๆ ล่ะ อีสัตว์ ไม่ว่าอีกเหรอ อีเหี้ย
เขาว่าเขา เขาว่าเขา
ไม่ มึงอะไม่ต้องว่าอีสัตว์ นี่ให้อีเปรตนี้ค่ะ ตอบคำถามแบบนี้กูไม่ตอบแล้ว จบ
แม่เหม็นหรือเปล่า
เออ ไม่เหม็น ไป เออ จบค่ะ สำหรับกะเทยบ้า เฮ้อเลย กูจะปวดหัว
เขาปรึกษา
ไม่ต้องมาปรึกษาค่ะ กูตอบชัดเจน
กูว่านี่ถ้าได้ทำงานเป็นผู้ช่วยก็ว่าวิ่งคนขายตายโหงอันนี้
สวัสดีค่ะ
กูแลส่งแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจะโทรมาอวยพรให้พี่หญิงลีครับ
อวยพรอะไรคะ
Happy birthday to you.
อ่ะ อืม เออ เอ โอย โอ อ่ะ อืม โอ เอ อ่ะ อืม โอ เอ อ่ะ อืม โอ เอ โอย โอ
Happy birthday ทวดปูบังหลากิง
ค่ะ นะคะ นะคะ ทวดปูบองด้านเอาไว้แม่มึงนะลูกนะ โอ้ย มาอีกสาย โอ้ สนุกมากค่ะ เลิศ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
วันนี้อยากจะมาอวยพรปีใหม่ครับ เป็นวันดีๆ ครับผม
ค่ะ ว่าไงคะ
ปีใหม่นี้ครับ ขอให้พี่ลีนะครับ เดี๋ยวผมอยู่กับเพื่อน เดี๋ยวผมจะอวยพรพร้อมกับเพื่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีแก่
ว้าย อีแก่ว่ะ อุ้ย
นั่น อีแก่ ขอบคุณนะคะ อีแก่พ่อมึงค่ะ อีแก่ช้างรักเย็ดแม่มึงค่ะ อีสัตว์ อีเหี้ย อ้าว สารเลว ขอบคุณนะคะ อีแก่ ขอบคุณค่ะ อีแก่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อีหัวควาย เออ
อยู่เพื่อไอ้คนด่าอีแก่
เออ นะ ข่าวที่มึงเลยอีสัตว์ มาเนี่ย มา มึงมาดูหนังหน้ามึงก่อนอีสัตว์ มา
เจ็บ
นี่ มาดู ดูหนังหน้ามึงค่ะ
โอ้ย เจ็บ
นะคะ มาดูหนังหน้า สวัสดีค่ะ
เปรตจริงๆ
สวัสดีครับ
อะไรลาวล่ะ
จะมาอวยพรวันเกิดแม่
จะมาอวยพรกลับมาอวยพรมาแล้วค่ะ โอ๊ย
ดูมาแล้ว
กูชอบมากเลยวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ลีไหมครับ
สวัสดีค่ะบัลลีค่ะ
ผมเป็น FC พี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจะเปลี่ยนมาไหมครับ
แกเจนะอยู่แต่แกเจเย่ค่ะ
พี่ครับ พี่ครับ ขอประมาณเกิดตนไหมครับ
แกเจนะอยู่แต่แกเจเย่ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้
ว่าก่อนจะแปลเหรอ
สัตว์เอ้ยมึงกระโดดจากแต่คำนึงนั้นเลยไอ้เหี้ยนะ
บุสุบุแงะ
บูเงะบูแงะ กิ่งไม้ไอ้สัตว์
เหรอ
กูไม่เคยเจอเลยบูสู้บูแงะ โอ้ กินลอย โอ้ยโอ้ยกูวันนี้คือวันที่ว่าโอ้ยสนุกมากจริงๆสัตว์นะ นะคะ287สวัสดีค่ะฮัลโหลทุกคนเนอะวันนี้นะกูบอกเลยว่า เป็นวันที่ ภาษาอิสลามเพี้ยนที่สุดนะคะ
บุซุบุแงะ
แงะในกิ่งไม้สัตว์อยากแย่ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรอ่ะบุซุ
เงะ
<laughs> ยังไงวะบุซุบุแงะ
แงะก็คือกิ่งไม้อยากแงะนั่นคือมึงเล็กไม่ได้คือมันเพี้ยน
บุซุบุแงะ
บูซุ บูเงะ
บูซุบุแงะ
ไปออกแต่แงะแงะแงะสัตว์
พิงลี่
เริ่มกันแล้วนะเริ่มกันแล้วว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะได้ยินหนูไหมคะ
ไออินอ่ะว่าไออา
เมื่อวานน่ะหนูสงสารแม่มากเลยที่มีคนโทรมาหลอกด่าแม่ว่าคอดำอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะไออาไออานอ่ะ
ทำไมเสียงแม่เป็นแบบนั้นล่ะคะ
กูว่าเป็นจริงอีดอก
พออีว่าตรงนี้เป็นปุ่มเอเอออ่ะดอกปู
ไอ้แม่มันดีดี
ไอ้โดเขาบอกว่าพูดดีๆหน่อย
บางทีว่าปุ่มแอไม่ได้จมูกอ่ะ
ภูมิแพ้ขึ้นจมูกว่ะ
แรงไม่รู้เรื่อง
นน
แล้วไม่โดดเรื่องพือดาวแหละกูบอกว่าภูมิแพ้ขึ้นจมูกค่ะมึงฟังก่อนซ่า
เป็นอะไรอ่ะด้านนี้บากินมูกเหรอ
ไม่ออกใจออกเอออกใจ เอ็งอุ้มแอบอุ้มปุ๊บ
ไอ้รวยตายายรวย
เออ นู้น
อีเปรตเออ มึงไม่ต้องเอาเรื่องตายายมาแหลงอีสัตว์
เออ
แหลงเรื่องไร
เออ ให้
แหลงเรื่องหว่างขา เรื่องดอ เรื่องควาย อะไรก็ว่าไป
เออ
เออ
เป็นคนชั้นต่ำได้ขนาดนี้อะ
โอ้
เรื่องนี้เหรอ
เด้
เออ
กูไม่โดนนะคะ พอดีว่ากูนั้นไม่ใช่เป็นคนชั้นต่ำแน่นะคะ
แล้วไอ้ที่ไอ้ชวนแหลงเรื่องของต่ำๆ มันนี่ล่ะ
อ๋อ ไม่ ก็กูบอกไปเผื่อว่า พอดีว่ากะเทย ชะนี ผู้ชาย ระเบิดชอบกันทั้งเพ เรื่องกับของพันนี้
แล้วนั่นเองบอกไม่ชอบเมื่อกี้อะไร
เอ้า ไม่ชอบมันกูไม่แหลง แต่นี่กูชอบ แต่ได้แหลงกัน
ชอบอะไร
ก็ไม่รู้
เอ้า
เออ เดี๋ยวมีตัวเลือกให้กูไหม แต่ที่กูบอกว่ากูชอบมัน หาย
อย่า
ผลักให้คนอื่นบ้าง
อย่าเพิ่งปิด
แหม แต่ของเป็นมันอย่าเพิ่งปิด ใส่ล่ะ
เบอร์ต้นแหลงไม่ดีให้เราก่อน
เห็นไหม แม่พูดไม่ดี
เด้ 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 นะ กูจำความได้อยู่นะ กูไม่ได้พูดไม่ดีใส่มึงเลย มึงเอาอะไรมาแหลง
คือ เติ้นบอกว่าให้แหลงเรื่องต่ำๆ
เออ
กูไม่ได้บอกให้แหลงเรื่องต่ำๆ แต่กูบอกว่าถ้าว่าแหลงเรื่องหีเรื่องควยเรื่องแตดก็แหลงมาได้เลย
เห็นไหม คนแฟนคลับฟังแล้วนะ แกชวน แกเป็นคนชวนเองนะว่าให้แหลงเรื่องต่ำๆ จำได้ไหม
ค่ะ ขนาดไม่ต้องแหลงแสดงชัด เออ ผู้ดีไปตา ไปตา กูไม่รอไปดังบ้ากับมึงโย นะ
หน้าแดง
เออ นะ
เอาอีกหนึ่งสายเนาะ
เออ หนึ่งสาย
เอ็นดูนางแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
คอแห้งมาแล้วดิ
สวัสดีค่ะ พี่หญิงลี
สวัสดีค่ะ โทรจากไหนคะ
โทรจากร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝั่งร้อยเอ็ด สวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
แต่แม่อย่าลืมนะคะว่าพี่ชายแม่แย่งบัลลังก์ตั่งทองจากพ่อฉันไป
ค่ะ แต่ว่าพอดีว่าตอนนี้ก็นะคะ ตั่งทองมันก็ต้องนะคะ มันก็ต้องได้ไปต่อลูกเขยอีทิพย์ค่ะ
ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะลูกนะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาทักทาย
เดี๋ยวแม่หญิงลีไปขาย
จบกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขายปลาหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์กันใน TikTok เรียววีน ขอบคุณค่ะ
TikTok เรียววีนนะ เดี๋ยวพี่ทิพย์แชร์มาที่